เพลง กลางคืน กลางวัน
ตอนกลางคืนนั้นมีพระจันทร์ มีดวงดาว มีท้องฟ้า มาเรามาเรานอนฝันหวาน เธอกับฉันเป็นสุข ตอนกลางวันเราไปโรงเรียน เราอ่านเขียนสนุกสุขสันต์ เราชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกัน เธอกับฉันเป็นสุข
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูส้มเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง กลางวันและกลางคืน กลางวันและกลางคืนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง รับชมได้เลยค่ะ เวลากลางวัน ในเวลากลางวัน เด็กๆ จะมองเห็นดวงอาทิตย์ แสงจากดวงอาทิตย์จะทำให้ท้องฟ้าสว่าง และทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ รอบๆ ตัว แสงจากดวงอาทิตย์เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พืชพันธุ์ต่างๆ สามารถเจริญเติบโตได้ ผู้คนส่วนมากใช้เวลากลางวันเพื่อทำกิจกรรมในการดำรงชีวิตประจำวัน เช่น ทำงาน เรียนหนังสือ และทำกิจกรรมอื่นๆ จนกระทั่งเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน แสงสว่างจะค่อยๆ หายไป และกลายเป็นเวลากลางคืนนั่นเอง เวลากลางคืน ในเวลากลางคืน เมื่อดวงอาทิตย์ตกดิน ท้องฟ้าก็จะมืดลง เด็กๆ ก็จะเห็นดวงจันทร์และดวงดาว อากาศจะเย็นลง ในเวลากลางคืน เราจึงต้องใช้แสงจากไฟฟ้า จึงจะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ และในเวลากลางคืนนั่นเอง เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์และสัตว์ต่างๆ ต่างก็ต้องการการพักผ่อน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า เมื่อเวลากลางวัน เด็กๆ ก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์ และเมื่อเวลากลางคืน เด็กๆ ก็จะมองเห็นพระจันทร์นั่นเองค่ะ
เด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องกลางวันและกลางคืนนะคะคุณครูก็จะมีใบงานให้เด็กๆไปฉีกปะที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้หนูก่อน
ค่ะ
นี่กลางวันนะคะกลางวันจะมีพระอาทิตย์พระอาทิตย์ส่องแสงสว่างมีก้อนเมฆด้วย
นะคะส่วนนี้ก็เป็นกลางคืนนะคะเรามีดวงจันทร์ค่ะแล้วก็มีดาวด้วยนะคะเด็กๆไปแปะให้สวยงามนะคะเรามาลองแปะกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะครูไพ
ขั้นแรกนะคะเราก็ทากาวก่อนเลยค่ะลูก
ทากาวก่อน แม่ครูขวัญกับครูไพทำแข่งกันแล้ว
ดวงจันทร์ต้องสีเหลืองใช่ไหมคะเด็กๆค่ะ
เด็กๆพระอาทิตย์ก็สีแดงหรือสีส้มก็ได้นะคะ
ค่ะแปะเลยค่ะ
เด็กๆอยู่บ้านให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำได้นะคะคุณครูไม่ว่าอะไร นี่นะคะแปะให้เต็มเลย
ค่ะเราแปะให้เต็มเลยนะคะลูกสมมุติว่าอันนี้คุณครูแปะเสร็จแล้วนะคะอันนี้ของครูเป็นกลางคืนนะลูกเห็นไหมคะแปะแล้วก็จะดูสวยงามดวงจันทร์เป็นสีเหลืองนะคะลูก
ค่ะส่วนของผู้ขวัญนะคะจะเป็นกลางวันเด็กๆเห็นไหมคะข้างในเป็นสีส้มมีก้อนเมฆสีฟ้าด้วยนะคะเด็กๆเห็นไหมสวยงามมากเลย ค่ะวันนี้คลิปของเราก็จบลงแค่นี้นะคะเด็กๆอย่าลืมล้างมือนะคะล้างมือเป็นนิดเลยนะคะเป็นนิสัยเลยล้างมือใช้เจลปิดแมสเวลาออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะใช่เห็นไหมครูขวัญกับครูไพก็นั่งห่างกันนะคะ
ค่ะแล้วอย่าลืม ค่ะ เว้นระยะห่างด้วยค่ะ ค่ะเว้นระยะห่างนะคะ ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย